สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าครับ ของเย็นวันที่ยี่สิบสามครับมกรา ปีหกห้าครับ วันนี้คลื่นดีลมดีครับหลังจากฝนตกมาสองวัน ออกมาลอยอวนครับ ลอยอวนหาเหยื่อก่อน ครับอวนลอยอยู่นู่นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวค่อยไปสาวอวนกัน คืนนี้ว่าจะหาเหยื่อตกปลาด้วยครับไม่รู้มีเหยื่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกที ดูบรรยากาศยามเย็นครับพระอาทิตย์ตกแล้ว เดี๋ยวมืดๆไปสาวอวนกันครับ สองนิ้วครึ่งเบอร์ห้าสิบ เกือบสองทุ่มแล้วครับมาสาวอวนกัน ลุ้นกันครับจะมีปลาอะไรติดบ้าง ลมตุยๆคลื่นตึงๆ มาแล้วครับหนึ่งตัว ปลากุเลา นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับปลาจวด นี่ครับ ลอยรอบแรกเสร็จแล้วครับได้มาสองตัว เดี๋ยวไปปล่อยต่อครับ มาตาอวนรอบที่สองกันครับ มาดูว่ารอบนี้จะมีปลาติดไหม รอบแรกไม่มีติดเลยครับมีมาสองตัว ลุ้นรอบที่สองกันเดี๋ยวไม่มีปลาเดี๋ยวไปดูหาเหยื่อตกปลากันครับ มีกุ้งมาหนึ่งตัวครับ นี่ ปลาอวนลอยไม่มีตัวเดี๋ยวไปหาเหยื่อตกปลากันครับมีกุ้งวาสแปรไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวไปหาหมึกเพิ่มกัน นี่ครับกุ้งแชบ๊วย สวัสดียามดึกครับ อวนลอยไม่มีตัวครับหาเหยื่อตกปลา มีหมึกกล้วยหนึ่งตัวครับหมึกกระดองหนึ่งตัวแล้วก็กุ้งหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวมาตกปลากันครับมาดูกันครับ ว่าจะมีตัวกินไหม เอาแค่เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าจะมีตัวกินไหมนะครับ ปลาอวนลอยไม่มีตัวครับ น้ำไม่ค่อยดี คลื่นก็เนิบเนิบ นี่ครับไปลุ้นกันดีกว่าครับ จะมีปลากินไหมครับ ไปแล้วครับหนึ่งคัน ตกแค่เหยื่อหมดครับ ไม่รู้จะมีกินหรือเปล่า คันที่สอง คันที่สาม ไปแล้วครับสามคัน ตีเสร็จแล้วนั่งรอครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วปลาอะไร มาแล้วครับตัวแรก ปลากดครับนี่ครับ นี่ครับตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ นี่ครับ เหยื่อยังอยู่ อยู่ครับ ว่าอะไรไม่รู้ ปลากดน้อยครับตัวที่สอง นี่ครับ มีแต่ปลากด อยู่ครับน่าจะเป็นปลาจวด ปลาอะไร อ่า พี่หลาม พี่หลามครับ ฉลามทราย นี่ครับพี่หลาม พันสายมาด้วยเดี๋ยวขอตัวแก้สายแป๊บครับ ไปแล้วครับมือกระต่อยทำงาน ปลาอะไร ปลากดครับ นี่ครับปลากดอีกหนึ่งตัว นี่ครับปลาอื่นไม่เข้าเลย มีแต่ปลากด นี่ครับปลากดขี้ลิง เหยื่อยังอยู่ครับ นี่ อยู่ครับ ปลาอะไร เงียบมานาน ปลากดครับอีกหนึ่งตัว ปลากินห่างตัวครับ น้ำยังไม่ดี นี่ครับปลากด น้ำยังขุ่นอยู่ครับไม่ใส นี่ครับปลากด เหยื่อใกล้หมดแล้ว ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วครับ ปลายังตกอยู่ครับเหยื่อหมดแล้วด้วย วันนี้มาเช็ค หมายกองดูครับ ว่ามีปลาเข้าไหม ลอยอวนไม่มีปลาเลยเลยมาตกปลาครับ เหยื่อก็ไม่มีมีหมึกกล้วยหนึ่งตัวหมึกกระดองหนึ่งตัวครับแล้วก็กุ้งหนึ่งตัว มาดูปลารวมวันนี้กันครับ ปลารวมมีแต่ปลากดเลยครับวันนี้เจ็ดตัว บันทึกไปบ้างไม่ได้บันทึกบ้างครับ ปลารวมก็มีปลากดครับปลากดขี้ลิง เจ็ดตัวครับ ฉลามทรายหนึ่งตัวแล้วก็มีปลาอวนลอยสองตัวครับ น้ำไม่ค่อยดีครับปลาไม่เข้า วันนี้ก็ยังถือว่าไม่แห้วครับยังพอได้ตัวได้ทำกับข้าวครับแกงหน่อไม้ อร่อยแน่นอนครับปลากด ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับเดี๋ยวต้องเข้าแล้วเหยื่อหมด ปลาไม่มีกินด้วย ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ